ไป
อะไร
ไป
ไป
ไป เบรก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 
เออขับตามไงลงมา
เฮ้ยอย่าจับเขา
ลงมา
ลง เหี้ยความเองด้วยไอ้สัส
พี่เองพี่ตำรวจตำรวจตำรวจ
แล้วไง ทำไม
ขับตามมาไหม
ปล่อยรถล้มไปเลยปล่อยรถล้มไปเลย
ปล่อยล้มเลย
ปล่อยล้มไปเลยอ๋อไม่ต้องเป็นคนดี
โชว์บัตรมาโชว์บัตรมา
บัตร
โชว์บัตรออกมาโชว์บัตรออกมา
โชว์บัตรเอาบัตรมาเอาบัตรมา
บัตร
เอาบัตรมาไหน
พอแล้วให้ดูพอแล้ว
ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูแล้วขับตามทำไมขับตามทำไม
ใคร
ขับตามทำไม ขับตามทำไม พูดขับตามทำไม ขับตามทำไม ขับล้มเองด้วยเมื่อกี้ ขับหนีแล้วขับล้มไม่ใจเย็นแล้วพี่ขับตามมานานแล้วพูดมาดิว่าขับตามทำไม ไม่เข็ดกันเหรอ ขับล้มเองด้วยนะเมื่อกี้ ไม่ใจเย็นแล้วพี่ขับตามตั้งนานแล้วไม่ใจเย็นไม่ใจเย็นขับตามทำไมพูด
ไม่แล้วทำไมต้องชนเนี่ย
ไม่ได้ชนเขาขับล้มเอง เขาขับล้มเอง
คุณหน้าปะ
นี่ก็สันติบาล ใครไม่รู้จักไม่อยากรู้จักด้วยตำรวจอ่ะ
เดี๋ยวหลบรถก่อน
ขับตามมาไกลแล้วด้วย
แล้วไม่เข็ดนะโดนไปแล้วรอบนึงนะตรง
นู่นนะคะเราโดนขับตามมาตั้งไกลแล้ว คนนู้นคนนึง แล้วก็นี่อีก แล้วเมื่อกี้เราก็เลยดักแล้วเขาก็รีบขับหนีออกเขารีบขับหนีออกแล้วเขาขับล้มเอง
ร้านชาบูแล้ว
ขับล้มเองด้วย
กูปล่อยให้มึงดีใจไปงั้นแหละ สรุปความล้มเอง
ขับตามทำไมพูดดิ
ขับมา คนไหนคันไหนอีกคันนี้ด้วยปะ
มันมีสองคันน่ะอีกคันคือคันไหนนะอีกคันคือคันไหน
เหรอ
อันนี้
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่แต่คนนี้ใช่คนที่ใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่ครับ
คือเมื่อกี้เราก็คือจากเสร็จกิจกรรมจากตรงสยามแล้วก็กินข้าวกันพอกินข้าวปุ๊บขับออกมาก็มีรถขับตามตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจ แล้วพอขับออกมาเรื่อยๆก็กลายเป็นว่าขับตามเรื่อยๆแล้วก็ใช่จริงๆ พอดักปุ๊บขับหนีแล้วก็ขับล้มเอง คนนี้โชว์บัตรยังอะ
ยังไม่โชว์อะไรทั้งนั้น
เมื่อกี้โชว์ยังไม่เห็นชื่อด้วยนะไม่โชว์แต่ไม่ยังไม่เห็นชื่อรีบเก็บไป
คนก็ไม่โชว์ว่า หรอ
ตำรวจหมดน้อง
ก่อน
แล้วไงอ่ะก็อยากชื่ออยากดูชื่ออ่ะ
ตำรวจหมดใช่ไหม
ที่พันตำรวจตรีเอกยุทธ์อดิศรนะ
คนที่ตาม
ไม่ยอมรับใช่ไหมว่าสองคนนี้เป็นตำรวจ
ครับ ตำรวจครับน้อง
ขอดูบัตรด้วยค่ะอันนี้โชว์ได้ก็โชว์ได้เหมือนกันจะได้รู้
นะ ตำรวจหมดตำรวจหมดครับ
ค่ะเข้าใจค่ะโชว์บัตรแล้วเป็นไรอ่ะ
ก็โชว์บัตรมาให้ทุกคน
สืบนครบาล1ครับ สืบนครบาล1
สืบนครบาล 1
เรายังไม่ทราบเลยว่าตามอะไรอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะส่งยาก็ไม่
อีกแล้วเจอแบบนี้อีกแล้ว
ที่ไปกินบาร์บีคอนด้วยกัน
ได้ส่ง
ไม่ได้อยากรู้ไม่อยากจำด้วยไม่อยากรู้จัก ขับตามแล้วขับรถล้มเอง
เป็นไงมีอะไร
ขับตามมาตั้งแต่นู่นน่ะสยามอ่ะ
อ๋อพี่รู้ละเออกูรู้ละ โอเคกูรู้ละเรื่องเนี้ยเอ้ยอ๋อกูรับมาไหม
วางยาง่ายๆเลยเรา
ไม่ได้จะทำให้อายอะไรนะคะแต่ว่าทำอะไรก็บอกตามก็บอกโชว์บัตรก็บอกมีคำสั่งอะไรก็บอกคำสั่งมันเป็นคำสั่งใครก็บอกด้วย
อันเนี้ยพอกูขับรถออกมาตามกูมาเลยเนี่ย
เอาแล้วพี่ตามอะไรอ่ะให้ตามทำไม
พอกูขับปื๊ดออกมานี่ก็ตามกูมาเลยทันทีเนี่ย
พี่ก็โชว์มาดิว่าพี่สั่งเขาตามทำไมอ่ะ
อ๋อไอ้สัตว์รถพี่กู
แล้วนี่พวกหนูทำอะไรผิดอ่ะ
อันนี้นะกูบอกว่ามึงตามกูมาเลย
ไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วตามทำไม
ฮะ
แล้วตามทำไม
ก็เราทำกิจกรรม
ทำกิจกรรมก็เลยตามเหรอพี่
มันเสร็จแล้วอ่ะกินข้าวเป็นชั่วโมง
ใช่
ทำกิจกรรมก็เลยตามตำรวจพูดเองนะ
ก็ยังมารอตาม
ครับผม
กิจกรรมแนวไหนอ่ะ
ก็เผื่อเราจะไปพ่นสีอะไรอย่างนี้ไง
เอา
อ๋
หมายถึงตำรวจแถมหมดแล้ว พ่นสีนี่มันแบบหนักหนาสาหัสขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเหรอคะ
มันไม่ได้หนักอะไรหรอกน้อง
มันไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเหรอไม่มีอะไรอย่างอื่นไปตามเลยยาเสพติด
อืม
ก่อการร้ายอย่างเงี้ยไปดักแม่งเห็นเป็นชั่วโมงทำอะไรไม่ได้ ข้ามวันยังทำอะไรไม่ได้อะ
อืม
แต่กับเด็กกับเขาทำกิจกรรมรู้ป่ะว่ามันมีเด็กถูกตำรวจมันถูกตำรวจสำราญราษฎร์อะจับไปอะ แล้วเขาถูกฝากขังอะอยู่ที่ไอเนี่ยรู้บ้างปะ
เขาโดนล็อกคอเข้าไปอะเด็กผู้หญิงอ่ะเด็กผู้หญิงอ่ะ
เออตำรวจทำอย่างนั้นเหรอ ไปไหนอะ ไปไหนอะ
ให้เขาลองลุกดูว่าลุกไหวไหม
ไหวไหมอ่ะ
นะไม่มีอะไร
ค่ะ นายพี่สั่งให้พี่มาตามทำไมอะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
จริงๆตอนแรกก็บอกแล้วว่าเลิกตามเพราะตอนนี้
อืม ก็คือ วันนี้ไป ดูกิจกรรมที่สยามแล้วก็ แวะกินข้าวกัน กลายเป็นว่าขับตามตั้งแต่สยาม ตอนแรกก็ไม่มั่นใจ แต่ก็ขับตามจริงๆแล้วพอดักปุ๊บขับหนีแล้วก็ล้มเองสุดท้ายก็ยอมรับว่าเป็นตำรวจ ช่วงนี้ขับตามเยอะมากค่ะ
บอกให้รถประชาชนอ่ะ
ไหนตำรวจอีก
เอาข้างหลังรถตำรวจไม่บอกบอกให้เราหลบอย่างเดียว
ไปนะครับรถพยาบาลมาหลบก่อนเลย
ลมเลยค่ะรถพยาบาลค่ะ
แต่เราจะไปไหนไม่มี
รถพยาบาลคิดว่าเราเจ็บ
อ๋อ
เลยมาหาเรา
อ๋อเขาคิดว่าเจ็บ
ใช่
อ๋อเขาคิดว่าเราเจ็บเลยมาหาเรา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รถพยาบาลคิดว่าตรงนี้เราบาดเจ็บกันเขาก็เลยมาหาเรา
ขอบคุณค่ะ
หลบซ้ายก่อนก็ได้เนี่ยพวกจอดกันหลบเลี้ยวขวาเข้าปั๊มเลยก็ได้ เนี่ยมากันพวกเลย เพียบเลย พวกมาเพียบเลย
นี่ บอกแล้ว บ้านเดียวกัน
พวกมาเพียบเลย
คนเยอะบอกแล้วอย่าตามอย่าตาม
โอ้โห ตามเข้าในบ้าน เฮ้ยมากันเต็มเลย
ขอตำรวจตาม
เข้าไปชาร์จแบตกัน นะครับ ไม่ได้มีอะไรครับ
นี่นะคะ นี่แล้วก็นี่ ขับตามแต่สยาม เขาพูดแล้วด้วยนะว่าเขาเป็นตำรวจ แล้วเมื่อกี้ที่ถามก็คือมีตำรวจคนนึงบอกว่าขับตามเพราะว่าพวกเราทำกิจกรรม กลัวไปพ่นสี
ถ่ายอะไรอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ ก็มาถ่ายอ่ะ
ถ่ายข้างหลังทำไมคะ ถ่ายอะไรถ่ายอะไร
ถ่ายข้างหลังนะถ่าย
ไปดิ
เชิญ
เออ แล้วเมื่อกี้ที่ถ่ายไปแล้วอ่ะไม่แล้วเมื่อกี้
ดูดิไม่ใครถ่ายเราอีกวะ
ใครพ่นอ่ะ
กำแพงสวย
ถ่ายอะไรไป
ถ่ายใครอ่ะเปิดลบหรือยังอ่ะ
พี่ที่ถ่ายรบกวนลบไปครับ
ไม่เมื่อกี้ถ่ายลบหน่อยค่ะพี่
ก็ดูดิลบยามา
พี่ครับเชิญตรงนี้แป๊บนึงพี่
ลบก่อนรูปก่อนหน้านั้นอ่ะ
อันนี้มือถือผมนะครับ
ไม่ติดพวกหนูไหม
ผมยังไม่ได้ส่งใครนะครับ
ไม่ถ้าถึงไม่ส่งก็ต้องลบค่ะถ้าติดหน้าพวกหนู
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรืออะไรเลยนะครับ
ติดหน้าไหมคะเมื่อกี้ที่ถ่ายแล้วบอกว่าถ่ายข้างหลังอ่ะเปิดให้ดูหน่อยค่ะ
เปิดให้ผมดูก่อน
อันนี้มือถือผมครับขออนุญาตนะครับ
แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ถ่ายก็เปิดสิคะ
ก็ผมไม่ได้ส่งให้ใครนะครับ
ว่าถ่ายหรือไม่ได้ถ่าย ยังไม่ส่งหรือไม่ส่งก็เปิดให้ดูค่ะว่าติดหน้าพวกหนูไหม
อันนี้มาทำอะไรครับ
โดนตำรวจตามอะค่ะโดนตำรวจหรือโจรก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเป็นตำรวจค่ะ
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบผมเห็นคนมาเยอะผมก็เลยมาดูแค่นั้นเองครับ
แล้วถ่ายอะไรคะเมื่อกี้
ผมไม่ได้ถ่ายใครเลยครับ
แล้วเมื่อกี้ถ่ายเห็นบอกว่าถ่ายกำแพงหลังแล้วติดพวกหนู
โอ้โห พี่น้องกูกินยาเข้าไปแค่แม่งให้หมอเข้าหมอไม่ให้เข้าหลอกว่าให้เข้าด้วยกูยังงง
แต่ถึงขั้นเอารถตู้มานะ
ดูกี่คันเรียกมาแต่ไม่เป็นไม่ ตำรวจด้วยตะวันเอา
เอ้ยไปเดินไล่เช็คทะเบียนทีละคันด้านหลังอ่ะ
ไปพี่พาเดินไป
ไม่ใช่คันแรกนะคันแรกไม่เกี่ยว
คันไหนไม่เกี่ยว
อันนี้รถไอ
อันนี้ไม่เกี่ยว คันไหนบ้างดูที่ตำรวจอ่ะ
นี่มอไซค์ก็น่าจะใช่
มอไซค์
ถ่ายเลยถ่าย
นี่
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 นี่ด้วย
นี่
นี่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 คัน
นี่ค่ะ นี่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจโอเค อยู่ตรงนี้เหมือนกันคันนี้
เป็นไปได้หมด ตอนจับยากูตอนอยู่ขอนแก่นมันขับรถไถมาจับ จริงๆขนมาอย่างไรขนก่อสร้างไปอ่ะ กูอ่ะ
แล้วรถมึงจอดไหน ฮัลโหล
ไอ้นู่นมันถ่ายรูป
แถวล่าง
โอ๊ยปล่อยแม่งเลยพวก
พี่ก็
ผมก็ไม่รู้ไงใครตาม
พี่เข้าใจผิดนึกว่ามีเรื่องไอ้
ก็ไม่รู้ว่าตอนแรกคือไม่รู้ไงว่าเป็นตำรวจตามหรือว่าเป็นคู่อริหรืออะไรอย่างนี้
เข้าใจคุณพี่ด้วยพื้นที่ของเรามีนะพี่ก็นึกว่าทะเลาะกันเรื่องรถชนกันตกลงกันไม่ได้
ก็ตั้งใจจะชนให้มันตาย
วันเขาจะเข้าไปสอนอ
เข้าไปสอนอ
ทำไมต้องเข้าไปสอนอ
ทำไม
เข้าไปสอนอเขาก็ปกป้องกันเอง
เออ
ก็เหมือนตอนปทุมวันอ่ะก็ที่เข้าไปสอนอ
ไม่ใช่ต้องอธิบายก่อนว่าทำไมต้องเอาน้องผมเข้าไปสอนอ
ไม่ได้เอาเข้าผมก็จะแยกย้ายคือเนี่ยแยกย้ายแล้ว
ก็แยกย้ายเดี๋ยวเขากลับบ้านคุณก็แยกย้ายก็แยกย้ายกันตรงนี้ดิ
ก็แยกย้ายไปเลย
โอเคไปแยกย้ายแยกย้ายไป
ไม่ ผมติดเรื่องนึงแสดงบัตรเจ้าหน้าที่ใหม่
เขาไม่โชว์อะไร
มองไม่เห็น
เออ
เลยแล้วอีกคนนึงอ่ะ
ขอชัดช้าช้าช้าชัดชัด
แล้วคำสั่งอ่ะที่มีคำสั่งอ่ะเวลาสั่งอ่ะมันต้องมีคำสั่งอยู่แล้วอ่ะสั่งยังไงอ่ะขอดูด้วย
ไปส่องไปไกล
มันหนักหนาสาหัสเลยเหรอ
นี่นะ นี่นะครับ
อ้าวเป็นเจ้าหน้าที่นะคะขับเจ้าหน้าที่ขับตามจริงๆนะ
นี่นะครับ
แล้วคำสั่งคืออะไรอ่ะพี่บอกได้ไหมว่าทำไมต้องตามรถน้องอ่ะ
คือเขาขับตามตั้งแต่ที่สยาม อ้าวหล่นไปแล้ว
บัตรประชาชนปะ
ไป
บัตรอะไรหล่น
คือตำรวจขับตามตั้งแต่สยาม ขับตามนานแล้วด้วย
ก็ต่างคนแยกย้าย
ถามน้องก่อนค่ะเพราะว่าเป็นคนโดนตาม
แล้วอย่างนี้เราทำอะไรได้อีกบ้างถ้าโดนตามอีกอ่ะ ก็คือยอมให้โดนตามแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอพี่
ไม่ก็แยกย้ายแล้วครับน้อง
ไม่แล้ว
ไม่หนูอยากรู้ว่าถ้าหนูโดนตามอีกหนูทำอะไรได้อีกบ้าง
อะไร อันนี้เป็นบกน.1สั่งเขามาใช่ไหม พี่สั่งเขามานี่เมื่อกี้พี่บอก ไม่พี่สั่งเขามาเนี่ยตะวันนี่ไงเขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าเขา
นี่เหรอ อันนี้ทะเบียนนะคะ อ๋อเป็นหัวหน้าเขา
เขาบอกว่าเขาเป็นคนสั่งเอง
เขาเป็นคนสั่งเอง
เพราะว่าเราเป็นคนทำเรื่องเขากลัวเราไปพ่นสีเขาบอกอ่ะ
ใช่คือคนนี้เขาบอกว่าเพราะว่าเราทำกิจกรรมตำรวจก็เลยต้องตาม
เพราะน้องทำกิจกรรมนะไปพ่นสีทั่วเมือง
ใครพ่นสีคะหนูเหรอ ใคร
สายน้ำ
มีหลักฐานป่ะคะมีหลักฐานหรือยัง
ที่ตามสายน้ำที่ตามสายน้ำเฉยๆครับ
อ๋อตามสายน้ำตามสายน้ำเพราะว่า มีหมายจับหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วขับตาม
เป็นการป้องกันไม่ให้ไปพ่นสี
ก็เลยขับตามคนอื่นเขาได้
ครับแดง นะครับ
เดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีนี้กันแล้วเหรอคะ ตำรวจเขาทำงานกันแบบนี้เหรอ
ไปเดี๋ยวขออนุญาตแยกย้าย
เชิญพี่ปะ
ไป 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 พี่ เจ็บขาไหม
พี่เป็นตำรวจไหมคะ
เจ็บไหม
แล้วมันมีอีกคันหนึ่งใครอ่ะอีกคันหนึ่ง
ไป
จริงๆมันมีสองคันที่ตามอ่ะ
ไป
แล้วพี่ชูบัตรยัง อ๋อ
ไป
อันนี้เป็นใครคะ เป็นตำรวจปะ อัดคลิปทำไม
เอา เดี๋ยวลง
เอาให้เคลียร์ก่อนแล้วอย่างนี้ทำอะไรต่อไปได้อะ ถ้าโดนตามอีกทำไงอะทำอะไรได้บ้างอะ
ก็เดี๋ยวน้องก็ไปพักผ่อนนะตะวัน
ไม่ถ้าโดนตามอย่างนี้อีกทำอะไรได้บ้างหรือว่าต้องยอมปล่อยให้โดนคุกคามแบบนี้ต่อไปเหรอคะ
ก็ไม่ได้ตาม
เอ้าก็เมื่อกี้บอกว่าตาม ไม่ตอบหนูมาก่อนว่าถ้าหนูโดนอย่างนี้อีกหนูทำอะไรได้บ้าง
ไปเอาอย่างนี้ดีกว่าแยกย้ายดีกว่าตะวัน
ไหนคือความปลอดภัย
ฮะ
ไหนคือความปลอดภัยของพวกหนู
ก็ไม่ได้ ไปทำอะไรนะ
เฮ้ยแค่ตามนี่เขาเรียกว่าคุกคามแล้วนะพี่จบตำรวจมาไงอะ
ก็ไม่ได้ตามไม่ได้แบบไป
เมื่อกี้บอกว่าตาม
ไม่ได้แบบไปติดไปอะไรนะนี่ก็บนถนนว่าถนนมันใช่สัญจรก็ได้
พี่ความเป็นส่วนตัวขับตามพี่ชอบอะโดนคนขับตามอะ
ถนนใครก็
ถนนใครใช่แต่ว่าขับตามแบบนี้ไหนความเป็นส่วนตัว
เอาไว้เดี๋ยวลงก่อนดีกว่านะ
ไม่ตอบหนูให้ได้ก่อนว่าถ้าโดนตามแบบนี้อีกอะพวกหนูทำอะไรได้บ้าง
ไม่ คือตรงเนี้ยมัน
ถ่ายหนูเลยเมื่อกี้ ถ่ายนานแล้วเนี่ย
ก็มี
ถ่ายนักข่าว
ครับเอาหรอก ลุ่มล่ำเลย
พี่ไม่ได้มั่ว
ถ้าคุณทำบริสุทธิ์นะก็ไม่มีปัญหาเลย
ตะวันเขาถ่ายวิดีโอเรานานมากเลยนะ
ต้องการ ผมไม่ได้ผิดอะไร
ไม่ผิดค่ะ PDPA ค่ะคุณไม่ถูกหมาย
ก็ไม่รู้ไม่ได้คุณไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้
เกี่ยวค่ะ PDPA ค่ะ
ตามมั่ว ไม่ต้องมามั่ว
ขอโทษนะคะตำรวจตรงนี้มีใครช่วยอะไรได้บ้างคะคนนี้เขาอัดวิดีโอ
ปวดหัวก็อย่าตามดิพี่ มันก็บอกเพื่อนพี่ว่าอย่าตามกันแบบนี้ถ้าปวดหัว ก็บอกคุยกันหน่อยตำรวจอย่าทำตัวแบบนี้ แล้วถ้าขับเขาขับไปอ่ะแยกย้ายกันตรงเนี้ยจะมีอีกหรือเปล่าจะมีตามอีกหรือเปล่า ไม่ถ้าไม่ใช่พี่ตามอ่ะจะมีคนอื่นตามอีกหรือเปล่า ต้องดูนายเหรอพี่ต้องดูให้นายสั่งเหรอใช่ไหม
ตามเลยหรอกครับไม่มีอะไรหรอก
ก็คือพี่อาจจะไม่ตามแล้วแต่อาจจะมีคนอื่นตามอีกถูกไหม ใช่ไหม ที่พี่หมายถึงอะว่าต้องดูนายอะเมื่อกี้พี่พูดว่าต้องดูนายแสดงว่านี่ก็คือนายพี่สั่งมาใช่ไหมคะ สารวัตรเมื่อกี้อ๋อพี่คนเมื่อกี้เหรอคะเขาเป็นคนสั่งให้พี่ตาม คนเมื่อกี้เป็นคนสั่งให้ตาม
ให้น้องลงอ่ะ
คนนี้เป็นคนสั่งนะคะให้ตาม
มางั้นก็ไปที่ ขี่เข้าไปเลยไป เกิด
พี่จะไปทำแผลไหม
ฮะไป ทำแผลว่าถ้าทำแผลก็ขึ้นรถพยาบาลเลย ถ้าทำแผลก็ลงขึ้นรถพยาบาลเลยป่ะ
ทำไหมเนี่ยพี่ไปทำแผลไหม
ไปทำแผลเลยไปมาลงไปทำแผลหน่อยไป ทำแผลเลยไป ลงไปทำแผลไป มาผมทำแผล ไป
ถ้ามันหนีก็ปล่อยมันหนีไป รถมันอยู่นี่
นั่งทับรถมันไว้ เอารถมันไปด้วย ขยับไปตรงนู้นไงดีว่าอยากไปตรงนู้น เจ๊อยู่กับเขาพี่ ฮะ คืออะไรอ่ะ
ต่อตรงก็คือเอาให้สตาร์ทติดอ่ะ
อ๋อไม่รู้จักอ่ะ
มันเปิดเล่นทำไมวะ
เล่นใหญ่ขนาดรถ ตู้ออกมาเลยวะ
อ๋อค่ะ
รถตู้ตรวจด้วยวะ
เราไอ้สายน้ำเล่าเหตุการณ์หน่อย
ก็ วันนี้ตั้งแต่ออกมาจากสน.ปทุมวันตอนจริงๆก่อนหน้าสน.ปทุมวันก็โดนตามมาแล้วรอบนึง
พี่นั่งเลยก็ได้
พอจนถึงสน.ปุ๊บอะ เราก็คิดว่าทุกอย่างจบแล้วเราก็ไปกินข้าวกันที่ร้านชาบูแถวนั้น หลังจากออกมาจากร้านชาบูเนี่ยเราตอนแรกยังไม่ได้สังเกตจนเลี้ยวเข้าปั๊ม เพื่อเติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำกันเนี่ยก็เริ่มสังเกตแล้วว่ามันมีมอเตอร์ไซค์2คันขับตามก็ตามมาเรื่อยๆจนถึง ตรงนี้แถว ก็นอกเมืองแล้วนะ
วังทองหลาง
วังทองหลาง ก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยลองเลี้ยวเข้ามาในซอยดูแล้วก็มันแอบอยู่ตรงนี้ก็เลยปิดแล้วมันก็ลนมอเตอร์ไซค์คันนี้คว่ำ มอเตอร์ไซค์ตำรวจคันนี้คว่ำล้ม แล้วก็เนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังพยายามสอบถามอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมต้องตามตามเพราะอะไร
ไม่เขาพูดแล้วว่าเพราะว่าเราทำกิจกรรมที่เขาตามเนี่ยเขาตามสายน้ำ ก็คือไอ้
อ๋อ
เสื้อเทาอ่ะที่ห้อย ไอ้สายเหลืองอ่ะ ชื่ออะไรนะ
อาร์ต
อ๋อ คือชื่ออาร์ตจริงหรือเปล่ายังไม่รู้
ใช่ก็มันเป็นชื่ออาร์ตหรอกเคยเรียกอาร์ตแล้วมันไม่หันด้วย
มันหนีไปแล้ว
คือ ไอ้คนเสื้อเทาที่มันใส่สายสีเหลืองอะสายห้อยคออ่ะ
แล้ว
ไอ้ปอกคอหมามันอ่ะสีเหลืองใช่ปะ
น้องให้เขาจะเข้า
แม่เนี่ยคนนี้ค่ะคนนี้คือเป็นคนสั่ง
เอานี่ไม่ใช่คนขี่คันนี้ไม่ใช่เหรอ
เป็นคนสั่งให้เขาตามเดี๋ยวรอตรงลงให้เสร็จก่อนเป็นคนสั่งให้เขาตามแล้วทีนี้ที่เขา เรียกพี่นี่ไม่น่าเคารพเท่าไหร่เลยคือเขาก็บอกว่าตามเพราะว่าไม่อยากเป็นพี่น้องหนูมีพี่สองคนในชีวิตอ่ะไม่ต้องมาเรียกพี่เรียกน้อง
มาเดี๋ยวลงจากรถไปอันนี้รถพี่นะครับ อันนี้รถพี่
เอารถพี่เหรอคะเมื่อกี้คนนู้นไม่เขาถ้าพี่เอาไปนี่หลักทรัพย์นะหนูให้เขามาแจ้งรับทรัพย์นะ
ไม่ใช่รถพี่
อันนี้รถพี่นะ
นี่หนูปกป้องรถเขาอยู่แล้วที่พี่คนนั้นขับว่าไงคะ
มาลง ระวังเราไม่อยากทะเลาะกัน
อยากทะเลาะค่ะ
วันนี้พร้อมทะเลาะมากเลยอ่ะ
อยากทะเลาะมากเลย
ไม่จบสักทีวันนี้พร้อมทะเลาะสุดๆอ่ะ
ไม่เมื่อกี้พี่คนนึงขับแล้วพี่เอาไปนี่พี่ขโมยรถเขาปะเนี่ย คือคนนี้เป็นคนสั่งให้คนสองคนเมื่อกี้ขับตามและเขาก็เป็นคนพูดเองว่า ขับตามสายน้ำเพราะว่าสายน้ำเพราะว่าแล้วก็พวกเราเนี่ย
เอา
ตะวันก็ไปด้วยเลยทำกิจกรรมแล้วก็กลัวว่าสายน้ำเนี่ยจะไปพ่นสี
มีอะไรก็
กลัวว่าสายน้ำจะไปพ่นสีแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนสั่งให้คนมาตาม
น้องไปเจอน้องนอแบบนี้นะ
เดี๋ยวเพิ่งสมมติตอนนี้จะเคลียร์คนนี้เรื่องอะไร
ก็ถ้าสมมติว่าหนูโดนตามอีกจะทำอะไรได้บ้าง
เขาบอกไม่ตามไม่
แล้วไหน
ไม่เชื่อครับ
ไม่ได้ย้ายแล้วไม่ได้
ไม่ก่อนหน้าก็พูดอย่างนี้ผมไปปทุมวันแล้วก่อนที่ผมจะมานี่ เพราะว่าผมก็โดนตามตั้งแต่ออกจากบ้านมาตอนบ่าย
ผมถามอย่างนี้แล้วกันที่นะผมถามว่าตรงๆเลยนะ
เดี๋ยวรถล้มเดี๋ยวรถล้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับอยู่
เอาขาเหยียบหลังไว้หน่อย
แล้วผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
ว่า
ไอ้คำสั่งที่พี่ตามมาเนี่ย ผมรู้ว่าเป็นคำสั่งที่นายสั่งให้พี่ตามน้องๆถูกไหมครับเข้าใจตามหน้าที่แต่ผมถามว่า น้องตอนนี้น้องเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ถูกไหมครับคนเราเราไม่รู้หรอกว่าพี่ใครจะตามบ้างน้องตอนนี้เขาไม่รู้สึกในความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันนะพี่ใจเขาใจเราผมถามว่าพี่เป็นประชาชนคนปกติแล้วมีคนมาตามพี่ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเราไม่รู้หรอกคนนั้นน่ะเขาจะมาทำอะไรเราบ้างตอนนี้น้องเขารู้สึกแบบนั้นเขาจะไปไหนเขาจะใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเขารู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าวันไหนพี่อยากตามพี่แจ้งน้องเลยน้องครับวันนี้พี่ขอตามน้องได้ไหมพี่แจ้งเขาเลย ไม่ต้องไปแอบไม่ต้องไปหลบหลบซ่อน
ตอนนี้ก็แยกย้าย
แล้ว วันนี้จบแล้ววันพรุ่งนี้ล่ะพี่ถ้าพี่อยากตามพี่เดินไปหาที่บ้านเดินไปแจ้งน้องครับพี่นายตำรวจร้อยตำรวจตรีพันตำรวจโทร้อยตำรวจเอกวันนี้พี่อยากขอตามน้อง24 ชั่วโมงครับแจ้งต่อน้องเลยพี่ เพื่อความปลอดภัยของน้องเขาเท่านั้นเอง ใจเขาใจเราพี่เป็นประชาชนคนไทยเหมือนกันแค่นั้นเองครับแค่นั้นเองพี่จะตามน้องแจ้งน้องเลยครับ เข้าใจพี่แต่อย่างที่บอกครับน้องเขาไม่ปลอดภัยเขาไม่รู้พี่เขาถามว่าโอเคเขาเห็นคุณตามแต่ผมถามว่าถ้ามี
ตื่น
แล้วถ้าถามว่ามีมือที่สามมาตามเขาอ่ะพี่
พรุ่งนี้เพื่อใครครับ
นะแค่นั้นเองคือถ้าวันไหนอ่ะตำรวจจะตามเนี่ยมันไม่มีใครว่าหรอกครับแต่แค่อยากจะบอกว่าเอ้ยเปิดตัวมาเลยไอ้พี่ร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาวันนี้พี่ขออนุญาตตามน้องตะวันหน่อยนะแค่นั้นเองครับ นิดเดียว เพื่อความปลอดภัยซึ่งกันและกัน
ตอนนี้ก็จบก็แยกย้ายนะเดี๋ยวผมก็จะกลับ
ไม่ใช่พี่สัญญาได้ไหมจากหน้ากล้องเนี่ยว่าถ้าจะตามต่อไปเนี้ยต้องแจ้งให้น้องทราบ
ว่าจะไม่ตามแล้วนะ
อันนี้ต้อง
บก.1บอกบกน.1บอกว่าจะไม่ตามนะคะ
พี่เดินเข้าไปหาน้องเลย
จะไม่ตามแล้วนะคะ
อย่างวันเนี้ยน้องพี่ไปตามน้องที่สยามมีเวลาตั้งเยอะแยะพี่เดินไปแจ้งตัวเลยตะวันครับพี่ร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาวันนี้พี่ขออนุญาตมาตามน้องหน่อยได้ไหมครับแค่นั้นเองพี่ แค่นั้นเอง
ทุกคนด้วยนะเอา ทุกคนด้วยนะ เพราะว่านี่โดนตามกันทุกคน
วันนี้พี่จะเอาคันไหนตามพี่แจ้งน้อง
ไม่ใช่ แค่คนเดียวนะโดนตามทุกคนเลยอย่างเงี้ย
เลย
มีตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9
แจ้งเลยพี่
ใช่
พี่สมมติพี่อ่ะพี่อยากตาม
ก็มีตั้งหลายคน
เอาท้องที่ไหนบอกเลย
พี่อยากตามไปน้ำรั่ว พี่ก็ไปแจ้งกับน้ำรั่วแล้วไอ้รั่ว วันนี้กูพันตำรวจเอกปลอมตัวมาขอตามมึงหน่อยเว้ยแค่นั้นเองพี่น้องไม่ได้รู้สึกปลอดภัย ใจเขาใจเรา
ถ้ามีเบอร์โทรก็จะดีมากเลยอยากจะโทร
มีกันอยู่แล้ว ไม่เคยให้ก็มี
เอาพูดตรงๆไหม
มีทุกคน
พวกคุณไม่มีเบอร์มันสองคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก
บางคนนะไม่เคยให้เบอร์ก็เอาเบอร์มาจากไหนไม่รู้
คุณโทรเข้าศูนย์ทีเดียวก็รู้เบอร์แล้ว
ไปพักผ่อน
นะ
พี่ก็พักผ่อนนะเจอนะตะวัน
โอ้ยพี่ครับ พี่โทรเข้าไปยังไงก็ได้
ไม่
รู้มันหาได้
งั้นพี่ก็จะไปละลงอ่ะ
อ่ะน้องว่าไงเขาบอกว่าอย่างนี้อัดคลิปวิดีโอไว้แล้วตะวันว่าไง
สรุปก็คือหมายถึงว่าเขาสรุปว่าไงนะ
เขาสรุปว่าต่อไปนี้
จะไม่ตามแล้วอ๋อวัน
แล้วพรุ่งนี้จะตาม
พรุ่งนี้จะตามไหม
ต้องแจ้งความจำนงว่า
พรุ่งนี้ไม่ตามแล้วนะ
ไอ้เขาตามเขาไม่ได้
ไม่เมื่อกี้เขาบอกเขาไม่ตามเมื่อกี้เขาบอกไม่ตาม
เขาพูดว่าเขาไม่ตามอ่ะ
เขาไม่ตามให้เพื่อนเขาตามแทน
อ๋อเขาไม่ตามแต่เขาให้ลูกน้องเขาตาม
แต่ไม่ใช่แต่อย่างที่บอกไงครับ จะตามไม่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะว่าง
ไม่ใช่
ว่าง
คุณฟังผมก่อนนะคือจะตาม
อยู่ได้ทั้งวัน
ว่าครับผมรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกคุณถูกไหมน้องมีหน้าที่อะไรน้องก็ทำตามหน้าที่เขาคุณมีหน้าที่อะไรคุณก็ทำตามหน้าที่คุณอันนี้ผมเข้าใจ แต่อย่างที่บอกครับแจ้งน้องหน่อยเฮ้ยแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรยากเลย เราคนไทยด้วยกันคุยกันได้ถูกไหมครับแค่นี้เอง
ไปย้าย
โอเค วันนี้ไม่ตามแล้วนะ ถ้าจะตามก็ซื้อ ถ้าจะตามเนี่ยขอบอกเลยซื้อเบียร์เข้าไปสองลังก็ตามเข้ามา
ตะวันพักผ่อน
แค่นั้นเองกินเบียร์หมดเลยเหรอแค่เสียเวลากินเบียร์
ขอพี่รถขอรถพี่ด้วย
สรุปรถพี่นะคันเนี้ย
จ้า
รถพี่แต่เมื่อกี้ใครขับ
รถพี่อะไรรถพี่อะไร
ไม่ต้องมาหือไม่ได้อยากเป็นมิตร
ดูชื่อจริงดูชื่อจริง
นี่คนนี้เป็นคนสั่งให้สองคน เอ้ยจริงๆมีสองคันด้วยนะ ใช่ไหมสองคันใช่ไหมหรือกี่คัน
เนี่ยมีแค่นี้แหละที่เท่าที่เห็นนี่แหละ
หนูทำไม่มีอีก จริง ๆ มีอีกคันอุ้ยไม่เป็นไรว่าง นอนตรงนี้ก็ได้
แก้แปลศาสตร์ออกมาดิ
โอ้ย
ไปไปไปพี่ไป
ดูทำตัว
และไอ้สอง
อย่าทำตัวแบบนี้อีกนะพี่
สองคนที่ตามนั้นใช่แสดงนั่นปะที่บอกว่าเป็นกู้ภัย
ทำให้มันถูกต้องขอร้อง
ผมก็ไม่รู้ใครตาม
ทำตัวเป็นโจรไม่ได้
จะมาไม่ว่าจะพี่หรือหน้าไหนก็ช่างทำให้มันถูกต้องซะ
อยู่บ้านเลยแล้วเมื่อกี้กู้ภัยที่ว่าบอกว่าเป็นกู้ภัยสรุปเป็นตำรวจเพราะว่าแม่งพลาดเปิดแกลเลอรี่ของแม่งเองแล้วเจอรูปพวกกูนั่งแดกขาอยู่
อ้าวก็ตำรวจ
สรุปก็ตำรวจ
ไอคนนั้นก็ตำรวจ
มากับพี่ออย แล้วขนมหนูไปไหนอะขนม
ก็คงกลับแหละพี่ เออเมื่อวานยังลากกันเกือบตี 5ได้เลยจริงๆตรงนี้ก็ว่างแหละ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าขับออกไปเนี่ย
ถ้าตามอีกเจอหนักกว่านี้อีกไม่
ไม่ตามอีกก็ยังไม่ต้องหนีกลับไปลองบนแถวนี้ก่อน
ก็คือเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ตามถ้างั้นถ้ามีคนตามเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ตำรวจถ้าสมมุติว่าเราตกใจขวัญอ่อนขับเผลอขับชนเขาเนี่ยเราไม่ผิดนะ
เพราะไม่ใช่ตำรวจนะเมื่อกี้เขาบอกแล้วเขาไม่ตามแล้วนะวันนี้
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ตามแล้วเขาไม่ใช่ตำรวจ
เพราะถ้าตามอีกคือไม่ใช่ตำรวจ
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ชนนะแม่งโง่ล้มเอง
เมื่อกี้เขาล้มเองนะเขาพยายามจะขับหนีแล้วเขาล้มเอง
เห็นกันหมดแล้วล้มเอง
เห็นกันหมดเลย ลงเป็นจริงๆ
ล้มโง่ด้วย
กูหันหลังมากูเห็นพอดีเลยสาพาเข้าไปแบบงูเลยมืดๆเลยแล้ว
ไม่
คือตรงนั้นน่ะมันมืดแล้วมันเปลี่ยวมากเลยข้างใน
ไป
อ่ะ
เดี๋ยวรอดู
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณนะ
ยังไงก็แชทบอกกูบัดดี้
<laughs>
บัดดี้
บ๊ายบาย เดี๋ยว ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะถ้าสมมุติว่ามีอะไรอีกเดี๋ยวมาขึ้นไลฟ์อีกค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ